ประกอบคอมเทพๆต้องใช้งบเท่าไหร่ เดี๋ยวพามาดูเครื่องนี้ เรียกได้ว่าเทพเครื่องหนึ่งแต่ว่าไม่แพงมาก หกหมื่นห้าพัน จะมีอะไรบ้างในเครื่องเทพเครื่องนี้ เทพไม่เทพเดี๋ยวลองฟังทีละชิ้น ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสี่ ห้าร้อย ครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread เนาะ มีชุดระบายความร้อนเป็น Cooler Master Atmos สีขาวเป็นตัวท็อป แล้วก็มี Ram สามสิบสอง กิก DDR5 Corsair Vengeance Bus ห้าพันหกร้อย ARGB สีขาว ตัวบอร์ดเป็น ASUS Prime B เจ็ดหกศูนย์ M-A Wi-Fi DDR5 Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ การ์ดจอนี่เลยสวยมากจากแบรนด์ Galax ครับ เป็นตัว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super One Click โอ ซี สิบหก กิก Gamer White นะครับ Storage M.two หนึ่ง เทราไบต์ Read เจ็ดพัน Write หกพันสองร้อย จากแบรนด์ Corsair ประกันศูนย์ห้า ปี แล้วก็จะมีตัวสาย Riser PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ ที่ใส่ไปเพื่อใส่การ์ดจอแนวตั้งแบบนี้ ติดมาให้กับเคสนะ เพราะว่าเคสตัวนี้เป็น HYTE Y หกสิบ ราคาเกือบ เจ็ดพัน นะครับ มีพัดลมเสริมเข้าไป สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม จาก Jonsbo Magic Fan Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก จากแบรนด์ Gigabyte รองรับสาย PCIe Gen ห้า เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนี่ สายไฟเลี้ยงการ์ดจอเส้นเดียวมาเข้าการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ของเรา ก็ทั้งหมดที่บอกมาเนี่ย หกหมื่นห้าพัน เออ ใครที่งบประมาณนี้ก็ลองทักมาจัดตามกันได้ หรืออยากลดสเปคลงสักนิดนึงอะไร แต่ว่าไม่แนะนำไม่แนะนำแล้วกัน เพราะว่ามันลงตัวแล้วถ้าลดกว่านี้มันก็จะไม่ได้แบบนี้แล้วนะ มันก็จะดูขาดขาดเกินเกิน อันนี้สมบูรณ์แล้ว มาจัดตามกันได้กับ BONMECOM two จัดให้ผม